ดูด่วนโคตรพีคทีมชาติไทยท็อป สิบ เอเชียอยู่ไม่ไกลแล้ว คารวะอิชิอิพาช้างศึกพุ่งทะยาน แถมนักเตะฟิตขึ้น ส่วนแชมป์คิงคัพจุดเริ่มต้นตำนานบทใหม่ ด้านซีเรียร้องหนักบอกกรรมการไม่ดีเลยแพ้ เกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทยกันอีกหนึ่งคลิป โอ้โห ผมเชื่อว่ายังคงอยู่ในช่วงเวลาที่มีความสุขแล้วก็ประทับใจกับฟอร์มการเล่นของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ในเกมนัดชิงชนะเลิศ ที่เอาชนะทีมชาติซีเรีย สอง ประตูต่อหนึ่งคว้าแชมป์ฟุตบอลคิงคัพมาครองได้สำเร็จ เกมเมื่อวานเนี้ยเห็นได้ชัดว่าทีมชาติไทยพัฒนาขึ้นมากๆนะครับ อิชิเข้ามายกระดับอย่างแท้จริง ต้องพูดอย่างนี้ว่าเราเจอซีเรียที่เป็นทีมจากตะวันออกกลาง และที่สำคัญเป็นทีมที่ ranking ฟีฟ่าดีกว่าไทยมาก แต่เมื่อวานนี้รูปเกมของทีมชาติไทยชนะเลยครับ สร้างสรรค์เกมได้ดีกว่า สร้างโอกาสเข้าทำได้ดีกว่า เรายิง ยี่สิบ ครั้ง ส่วนซีเรียยิงเพียงแค่ หก แต่เราต้องปรับเรื่องจังหวะจบสกอร์ ต้องคมให้มากกว่านี้ ครองบอลดีกว่า คือเป็นเกมที่ทีมชาติไทยชนะแบบแบบชนะ และที่สำคัญคือชนะทีมจากตะวันออกกลาง ซึ่งเป็นทีมที่เวลาทีมชาติไทยเจอทีไรเนี่ยเรามักจะโดนทุกทีนะครับ เราชนะได้เนี่ยโอ้โหโคตรสะใจ คือเจอตะวันออกกลางเนี่ยเรามักจะโดนลูกซุยๆ และเรามักจะโดนพิษจากการทำงานของผู้ตัดสิน แต่เกมนี้คือเราชนะจริงๆ ต้องชื่นชมนักเตะทีมชาติไทยสุดๆนะครับ เมื่อวานนี้ทุกคนวิ่งสู้มากๆนะครับสถิติการวิ่งหลังเกมเห็นได้ชัดว่านักเตะไทยฟิตขึ้นวิ่งสุดๆครับ วิ่งกันเกือบ สิบ กิโลหลายคน คนที่วิ่งเยอะสุดคือศศลักษณ์ไหประโคนนะครับ เจ้าพีวิ่งไป เก้าจุดเก้า กิโลเมตร วีระเทพวิ่งไป เก้าจุดหก กิโลเมตร โจนาธานเข็มดีเล่นกองหลังแต่วิ่งไปถึง เก้าจุดสาม กิโลเมตร ชนาธิป เก้าจุดสอง กิโลเมตร สุภชัย เก้าจุดหนึ่ง กิโลเมตร ระดับ เก้า กิโลเมตรทั้งนั้นสำหรับการวิ่งของทีมชาติไทยเมื่อวานนี้ เห็นได้ชัดว่านักเตะวิ่งสู้สุดๆครับคุณผู้ชม นอกจากนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องชมคือ passion ของนักฟุตบอล บรรยากาศหลังจบเกมคือดีมากเลยครับ ชนาธิป โจนาธาน เอกนิษฐ์ รวมไปถึงทุกคนเนี่ย ต่างมีความสุขกับชัยชนะและเป็นแชมป์คิงคัพได้สำเร็จ การเป็นแชมป์คิงคัพนอกจากจะสร้างความสุขให้กับแฟนฟุตบอลชาวไทยครับคุณผู้ชม มันยังเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับนักเตะทีมชาติไทย gen ใหม่รวมถึงอิชิอิในการที่จะเดินหน้าต่อสร้างตำนานบทใหม่ เตรียมความพร้อมในการไปลุยเอเชียนคัพแล้วก็บอลโลกรอบคัดเลือกในครั้งหน้า โอ้โห เดือดจริงๆครับ นอกจากนี้ครับคุณผู้ชมที่ต้องชมคืออิชิอิใช่ไหมเขาพาบอลไทยมาได้ไกลมากนะครับจากวันแรกจนถึงวันนี้ อิชิอิผลงานสุดยอดนะครับคุณผู้ชม สุดจริง คุมทีมชาติไทยมาเนี่ย สิบสอง นัดนะ สิบสอง นัดกับการเจอคู่ต่อสู้ที่เป็นระดับท็อปของเอเชียทั้งนั้น อิชิอิพาทีมชนะได้ถึงห้า เสมอสี่ และแพ้เพียงแค่สามครับคุณผู้ชม คือแพ้คือแพ้พวกเกาหลี กับแพ้ญี่ปุ่น แล้วก็มีแพ้อุซเบย์ซึ่งเป็นแบบท็อปของเอเชียทั้งนั้นนอกนั้นเจอซาอุ เจอเกาหลีก็ยังเสมอได้ด้วยนะ เจอจีนเนี่ย เราก็บุกไปเสมอได้ขณะที่เจอทีมที่ ranking ต่ำกว่าเราเก็บได้หมดนะครับชนะเวียดนามชนะ สิงคโปร์ และเนี่ยล่าสุดชนะฟิลิปปินส์แล้วก็ชนะซีเรียซีเรีย ranking สูงกว่าด้วยอิชิพามาได้ไกลมากและที่สำคัญอิชิพาทีมชาติไทยเจอทีมตะวันออกกลางสามนัดไม่แพ้เลยครับชนะหนึ่งเสมอสองนี่คือสิ่งที่สุดยอดและผมสะใจจริงๆ ตอนนี้อย่างที่ทราบว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ย อันดับทะลุขึ้นไปเก้าสิบหกของโลกแล้วนะอันดับที่สิบห้าของเอเชียและเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนแต่ตอนนี้คุณผู้ชมมีเรื่องที่น่าตื่นเต้นเพราะผมไปดูเนี่ย ranking ฟีฟ่าในโซนเอเชียเนี่ยทีมชาติไทยเราอยู่อันดับที่สิบห้าของเอเชียใช่ไหมแต่ตอนนี้เราตามหลังอันดับสิบสี่ สิบสาม สิบเอ็ดหรือสิบ อยู่ไม่เยอะแล้ว ความฝันของเราคือตั้งเป้าไปท็อปสิบเอเชียมันมีโอกาสหมดแล้วครับตอนนี้ถ้าเกิดใน FIFA Day แต่ละครั้งเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเราสร้างผลงานที่ดีได้ตลอดชนะได้ตลอด ranking ฟีฟ่าของเราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆณปัจจุบันนะครับ ทีมชาติไทยเราอยู่ที่สิบห้าของเอเชียใช่ไหม เราตามหลังอันดับที่สิบสี่อย่างจีนเนี่ยอยู่เหลือไม่กี่คะแนนและยิ่งถ้าเกิดจีนแพ้อินโดเนี่ยคะแนนจีนจะติดลบอีกสิบห้าทำให้เราตามหลังไม่ถึงหนึ่งคะแนนตามหลังจุดทศนิยมอ่ะ ส่วน อันดับสิบที่เราต้องตั้งเป้าว่าเราต้องไปให้ถึงเนี่ยตอนนี้เราตามหลังจอร์แดนอยู่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดคะแนนนะครับคุณผู้ชมถือว่าเยอะนะแต่ ลีกอาร์ ranking ฟีฟ่ามันขึ้นลงได้ตลอดและจอร์แดนเขาเล่นบอลโลกรอบคัดเลือกเขามีโอกาสที่จะแพ้และคะแนนลดลงเราก็มีโอกาสถ้าเกิดเก็บฟีฟ่าเดย์แต่ละครั้งชนะได้มันก็ได้ลุ้นต่อเนื่อง ผมเชื่อว่าเราตั้งเป้าแล้วไปให้ถึงตั้งเป้าให้ใหญ่ไว้คืออยากเป็นท็อปสิบเอเชีย ผมเชื่อว่ามันมีโอกาสหมดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดคะแนนที่เราตามอยู่เนี่ย ผมเชื่อว่า ถ้าเอาจริงๆเราอาจจะมองว่าเยอะแต่ถ้าเกิดเรายังคงรักษามาตรฐานที่ดีแบบนี้ได้ เราก็เดินหน้าต่อไปเรื่อยๆผมอยากให้ตั้งเป้าท็อปสิบเอเชียไว้เลยเพราะมันเป็นเป้าหมายที่ใหญ่และทำให้ถึงถ้าทำถึงได้ โอ้โหมันจะเป็นเรื่องราวที่สุดยอดคือเมื่อก่อนเราอาจจะห่างโหใครจะคิดเราเป็นท็อปสิบเอเชียล่ะเราห่าง สองสามร้อย คะแนนพูดตามตรง สามสี่ร้อย แต่วันนี้ช่องว่างมันเหลืออยู่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดกว่าคะแนน ผมเชื่อว่ามันก็มีเนี่ย สองสาม ปีเนี่ยยิ่งเราผลงานดีมันก็มีโอกาสถ้าเกิดเราเป็นท็อปสิบเอเชียได้นะบอกเลยว่าในบอลโลกรอบคัดเลือกหนหน้าโคตรมันแน่นอนเชียร์กันผมเชื่อว่านี่เป็นเป้าหมายที่อิชิอิก็ต้องการไปให้ถึงเหมือนกันนะครับมันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปแหละแต่ตอนนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีตั้งแต่อิชิเข้ามาทำเราอันดับหนึ่งร้อยสิบกว่าตอนนี้ขึ้นมาเก้าสิบหกแล้วนะ แล้ว มันก็ยังไปได้เรื่อยๆคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเชียร์กันให้กำลังใจกันแนวทางดีมากนะครับหลังจากนี้ FIFA Day ขอครบทุกครั้งและเจอทีมที่ ranking สูงกว่ามาเจอ ยิ่งเราผลงานดียิ่งได้คะแนนเพิ่มและยิ่งได้ประสบการณ์เพิ่มก่อนจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ที่มันต้องจริงจังอย่างเอเชียนคัพรอบคัดเลือกแล้วก็บอลโลกรอบคัดเลือกในช่วงอีก สามสี่ ปีข้างหน้ามีเวลานะครับผมว่า ทัพช้างศึกทีมชาติไทยสายเลือดใหม่เซตนี้เปิดตัวสวยมากๆนะครับและอย่างมีรุ่นพี่ที่ดีคอยประคองอย่างพี่เจชนาธิปพี่อุ้มธีรทรเอเลสตอเลาะ เนี่ยแหละ เปลี่ยนเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายที่ดีสุดๆอันนี้ต้องชื่นชมทีมงานจริงๆ อิชิอิเนี่ยโหต้องชื่นชมมากเขาเนี่ยกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงกล้าให้นักเตะหน้าใหม่ลงสนามพี่เจชนาธิปยังชมอ่ะ พี่เจชนาธิปชมเลยว่าอิชิเข้ามาเนี่ยมันทำให้บรรยากาศการฝึกซ้อมของทีมชาติไทยมีประสิทธิภาพมากขึ้นและอิชิเป็นคนกล้ากล้าที่จะให้โอกาสกล้าที่จะลองเสี่ยงกล้าที่จะ สร้าง นี่คือเรื่องที่สุดยอดยอดเยี่ยมครับคุณผู้ชมมีแต่เรื่องราวดีๆขอบคุณจริงๆทุกคนที่ทำงานหนักนะครับด้านเอกนิษฐ์ปัญญากันหน่อยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ปลดล็อกความรู้สึกหลายๆอย่างและเห็นได้ชัดว่าเอกนิษฐ์ดีพอสำหรับการเป็นตัวหลักของทีมชาติไทยในเกมกับซีเรียครึ่งแรกฟอร์มการเล่นโคตรดียิงไปหนึ่งประตูสร้างสรรค์เกมได้เอกนิษฐ์ปัญญานะครับเปิดใจ หลังจบเกมที่คว้าแชมป์คิงคัพก่อนจะไป ค้าแข้งในเจลีกต่อกับอุระวะเรดไดมอนด์เอกนิษฐ์บอกว่าซีเรียเนี่ยเขาพวกเขาเป็นทีมที่ดีอยู่แล้วแต่ก็ดีใจที่วันนี้ทีมชนะได้ตัวเขาเองก็ได้ปลดล็อกด้วยขอบคุณโค้ชมาซาทาดะอิชิอิที่ให้โอกาส แน่นอนประตูนี้ช่วยเรียกความมั่นใจถึงแม้ว่าการไปอยู่ญี่ปุ่นเขาจะไม่ค่อยได้ลงเล่นแต่ก็ทำให้เขามีความมั่นใจมากขึ้นก็ต้องขอบคุณแฟนบอลชาวสงขลาแล้วก็ชาวไทยทุกคนที่ให้กำลังใจเรา สุดยอดครับนี่คือนักเตะอีกหนึ่งคนที่สู้สุดๆหวังว่าหลังจากนี้เอกนิษฐ์จะเจอแต่เรื่องราวดีๆโอกาสลงสนามที่อุระวะหวังว่าจะได้รับโอกาสลงเล่นและสิ่งที่สำคัญอยากให้บุ๊กอยู่ค้าแข้งในเจลีกต่ออยากให้มีทีมดึงตัวไปเล่นต่อ เพราะคุณก็เห็นนะครับว่าสุดท้ายแล้วนักฟุตบอลไทยการที่จะทำให้เก่งขึ้นได้โดยไวที่สุดคือการไปค้าแข้งต่างประเทศครับคุณผู้ชมทุกวันนี้อดีตนักเตะที่เคยเล่นต่างประเทศและก็นักเตะที่เล่นต่างประเทศในปัจจุบันเป็นคนช่วยได้อยู่เยอะมากคุณก็เห็นชนาธิป เอ็ม วี พี ชนาธิปทุกวันนี้ที่พัฒนาฝีเท้าก็ต้องยอมรับการที่พี่เจไปเล่นเจลีกมา เจ็ดแปด ปีทำให้พี่เจแข็งแกร่งขึ้นและยืนระยะได้ถึงขนาดนี้รวมไปถึงแนวรุกที่ทำประตูได้ตลอดสุประโชคสุพนัทก็เล่นต่างประเทศมิเคลสันเล่นยุโรปมาตรฐานสูง เอกนิษฐ์ก็เล่นอยู่ในทีมท็อปของฟุตบอลญี่ปุ่นจากอุระวะ แพทริกกูตับสั้นติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ตัวจริงครั้งแรกยิงหนึ่งประตูหนึ่งแอสซิสต์ โจนาธานเข็มดีก็เติบโตมาจากเล่นต่างประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามีโอกาสอยากให้นักเตะหลายๆคนได้ไปเล่นต่างประเทศจะทำให้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้นปรับ mindset อยู่ไทยบางคนอาจจะชิลแต่อยู่เมืองนอกชิลไม่ได้คุณดูเอเลียสดอเลาะแค่อยู่ลีกอินโดเอเลียสตอนนี้ยังเป็นความหวังเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟเบอร์หนึ่งของทีมชาติไทยเลยครับ ไปเล่นต่างประเทศเพื่อจะทำให้ตัวเองต้องสู้ตลอด ไปปรับเปลี่ยน mindset ไปเจอความยากลำบากและนักบอลไทยจะเก่งขึ้นเหมือนที่พวกเขาเหล่านี้โชว์ให้เห็นนะครับเป็นเรื่องที่ต้องชื่นชมจริงๆนะหวังว่าในอนาคตเราจะมีนักเตะไปเล่นต่างประเทศเยอะมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเชียร์สุดใจ จากนั้นไปดูเรื่องราวของทีมชาติซีเรียกันหน่อยทีมชาติซีเรียหลังจากแพ้ไทยเนี่ยล่าสุดมีข้ออ้างเหมือนกันนะครับโคเซลาน่าหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติซีเรียเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยครึ่งแรกซีเรียก็เล่นได้ดี แต่ขอติงอย่างหนึ่งการจัดการแข่งขันฟุตบอลคิงคัพถือว่าทำได้ดีและมีมาตรฐานมากแต่แนะนำเรื่องการตัดสินของผู้ตัดสินยังไม่เป็นไปตามมาตรฐานมากนะโอ้โห ผมว่าผู้ตัดสินก็ไม่ได้เป่าแย่ และผมคิดว่าทีมจากตะวันออกกลางไม่ควรพูดเรื่องนี้ซะเยอะเพราะทีมจากตะวันออกกลางเนี่ย เรื่องผู้ตัดสินเนี่ย คุณผู้ชมก็ดูบาเลนกับอินโดดิหรือไทยเราที่เจอทีมตะวันออกกลางอ่ะก็โดนเรื่องนี้ เยอะเออใช่ปะล่ะเออเพราะฉันดูในเกมเนี่ยเอาจริงๆซีเรียก็เป็นรองไทยเยอะมากนะไทยเราดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดน่าจะพูดในเกมมากกว่านี้ในมุมมองของผมนะครับส่วนเรื่องของสัตลักษณ์ไหประโคนเจ้าพีเนี่ยออกมาขอโทษแล้วนะครับที่ทำผิดพลาดจนเป็นที่มาทำให้ทีมเสียประตูก็เป็นสิ่งที่พีต้องไปเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขล่าสุดเนี่ยเป็นคำแนะนำจากโจฮาหลานะครับสรายุทธชัยคำดี อดีตตำนานทีมชาติไทยอีกหนึ่งคน ก็โพสต์เปิดใจเหมือนกันเขาบอกว่าสิ่งที่เขาพยายามจะสอนนักเตะรุ่นใหม่อยู่ตลอด คือการส่งบอล การส่งด้วยข้างเท้าด้านในชัวร์ที่สุด ถ้าเรายังไม่เจ๋งพอ การส่งหลังเท้าหรือส่งด้วยข้างเท้าด้านนอก อย่าทำ ไม่ได้ว่าศศลักษณ์ไม่ดี น้องเขาเป็นคนเก่งมาก แต่ให้น้องเก็บไว้เป็นประสบการณ์ให้กับตัวเอง ก็จริงนะครับ ผมมองว่าอยากให้พีเอาประสบการณ์ตรงนี้ไปเรียนรู้แก้ไข พีเป็นนักเตะที่เก่ง มีทีเด็ดอยู่แล้ว คุณก็เห็นสถิติหลังจบเกม จ่ายบอลมากที่สุด ดวลตัวต่อตัวชนะได้ เรียกฟาวล์ได้ เป็นอีกหนึ่งนัดที่พีเล่นดี แต่แค่ว่าความผิดพลาดตรงเนี้ยมันเกิดขึ้นมาแล้วมันแบบถึงขั้นเสียประตูไง ซึ่งถ้าไประดับเอเชียเนี่ย มันพลาดแบบนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นนี่คือบทเรียนของศศลักษณ์ ส่วนตัวผม support พีอยู่แล้ว ยังไงซะเราก็ต้องให้โอกาส เชื่อว่าถ้าศศลักษณ์ได้ลงสนามให้กับทีมชาติไทยมากกว่านี้ มีเกมที่เข้มข้นมากกว่านี้ เจ้าตัวจะไม่ได้พลาดง่ายๆ เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างและก็ต้องให้โอกาสกัน ผิดพลาดได้ เรียนรู้แก้ไข และเดินหน้าต่อ หวังว่าพีจะแข็งแกร่งขึ้น กลับไปพิสูจน์ตัวเองกับสโมสร และกลับมาพิสูจน์ตัวเองกับทีมชาติไทย เอาชนะใจแฟนบอลชาวไทยให้ได้อีกหนึ่งที เป็นกำลังใจให้ศศลักษณ์ไหประโคนละกันนะครับ โอ้โห เป็นคลิปที่เชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยฟังแล้วก็มีความสุขนะครับ ก็แน่นอนเป็นหนึ่งวันที่มีความสุขจริงๆกับผลงาน หลังจากนี้เห็นแนวทางที่ชัดเจน อนาคตทีมชาติไทยสดใส support การทำงานของอิชิแบบเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็ อยากเห็นนักเตะไทยไปเล่นต่างประเทศให้เยอะๆ จะยกระดับทีมชาติไทยได้เป็นอย่างดีจริงๆ คุณผู้ชมล่ะคิดเห็นยังไงกันบ้างในคลิปนี้ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ใน YouTube ของต้องซุยนะครับ ที่สำคัญกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยกันด้วย คลิปนี้ไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ